สวัสดีครับ นี่คือรายการ Teachers Network หนึ่งในหลายรายการของโทรทัศน์ครูโดยสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาครับ รายการที่นำเสนอเครือข่ายของเพื่อนครูที่รวมตัวกัน ไม่เฉพาะเพื่อนครูเท่านั้นนะครับ อาจจะรวมถึงหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับวงการการศึกษาและยังเป็นสื่อกลางในการรวบรวมเครือข่าย และนำเสนอแบบแผนของเครือข่ายที่น่าสนใจให้ได้ติดตามกันครับ วันนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนวัดฉัตรแก้วจงกลนีครับ มีการรวมตัวกันของเครือข่ายชมรมครูปฐมวัยกรุงเทพมหานครครับ เพื่ออบรมในการผลิตสื่อการเรียนการสอน จะน่าสนใจอย่างไร และเครือข่ายนี้เกิดขึ้นได้ด้วยสาเหตุอะไร ไปพบกันข้างในเลยครับ
วันนี้เราทำเรื่องหนังสือซ่อนหานะคะ เวลาเราทำหนังสือใช่ไหมคะ เราเคยทำหนังสือ pop-up ใช่ไหมคะแล้วก็เป็นอีกแบบหนึ่งแต่แบบนี้เรา ให้เด็กได้มีความคิดนะคะ ที่จะมีส่วนร่วมกับเราด้วย เล่าเป็นนิทานนะคะ พอเล่านิทานเสร็จก็ถามว่า บ้านเรือนจะสวยงามหนึ่งต้องสะอาด มีดอกไม้ใช่ไหมคะ สวยงามมาก แล้วหนูเด็ดดอกไม้ได้ไหมคะใช่ไหมคะ เราก็สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมได้หมดนะคะ
สวัสดีครับคุณครูครับ
สวัสดีค่ะ
คุณครูมริกาเหมือนอบนะครับที่ปรึกษาชมรมครูปฐมวัยกรุงเทพมหานครครับระหว่างนี้คุณครูกำลังทำอะไรกันฮะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้กำลังผลิตสื่อค่ะ
ครับ
ค่ะ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน
อ๋อ
ของระดับปฐมวัย
เห็นเมื่อสักครู่นี้ครูมียกตัวอย่างวิธีเอาสื่อไปใช้งานด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครับว่าจะต้องใช้แบบไหนเล่ายังไง
เพราะว่า ใช่ค่ะ มันเป็นสื่อที่คุณครูต้องผลิตเองค่ะ
ครับ อ๋อ
เราเป็นการ
ฮะ
เด็ก เป็นการช่วยตัวเองหนึ่งนะคะ
ครับ
แล้วก็ทำให้เด็กเนี่ยสนใจสื่อของเราค่ะ
อืม ครับวันนี้โครงการของเราเป็นโครงการอบรม
ค่ะ
ทักษะการผลิตสื่อใช่ไหมครับเพื่อพัฒนา
การผลิตสื่อค่ะ เพื่อความคิดในด้านความคิดค่ะ
ความคิด ครับผมครูที่มานี่เป็นครู ในระดับไหน
เป็นครูในสังกัดกทมนะคะกรุงเทพมหานครที่เป็นครูปฐมวัยค่ะและต้องเป็นสมาชิก
ครับ อืม ครับ
ของชมรมครูปฐมวัยกรุงเทพมหานครด้วย
เป็นสมาชิกชมรมครูปฐมวัย
ใช่ค่ะเราจะ สนับสนุนให้กับสมาชิกให้บริการ
ครับ คุณครูพูดถึงจุดเริ่มต้นของชมรมนี้หน่อยครับว่าเกิดขึ้นมาได้ยังไงฮะ
เมื่อก่อนนี้นะคะเรามีแกนนำนะครูแกนนำในแต่ละเขตนะเขตหนึ่งก็จะมีครูแกนนำ1คน
ครับ อืม ครับ
ค่ะตอนนี้ตอนหนึ่งเราก็มาอบรมร่วมกัน
ครับ
ในครูแกนนำตอนนั้น
นี่เมื่อสักกี่ปีที่แล้วฮะ
เมื่อปี 2548
ครับ
ค่ะ เมื่อตอนนั้นก็เลยคิดกัน
อืม
รวมกันคิดว่าเราควรจะมีชมรมเป็นของเรา
ครับ
ในเมื่อเราอยู่แต่ละเขตเราก็ประสานกันแล้วช่วยเหลือซึ่งกันและกันความรู้ของครูแต่ละเขตก็เอามาแบ่งปันกันแล้วก็ไปสู่ครู
อืม ครับ อืม อ๋อ ครับ
ทั้ง 400 กว่าโรงใช่ไหมฮะ
ครับเริ่มจากตรงนั้นตอนนั้นมีกี่ท่านนะฮะ
ตรงนั้นมีอยู่ 30 กว่าคน
36 ปีผ่านไปตอนนี้สมาชิกชมรมเป็นกี่คนแล้ว
พันกว่าคนค่ะ
พันกว่าคนเลยเหรอฮะ
ค่ะใช่
จากจุดเริ่มต้นตรงนั้นเนี่ยตอนนั้นครูคิดไหมครับว่า ชมรมเราเติบโตขนาดนี้แล้วจะมีกิจกรรมอะไรมากมาย
โอ้ตอนนั้นคิดไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลยนะคะคิดแค่ว่าเราจะมีสมาชิกสัก100นี่ก็ยังคิดไม่ออกแต่คิดแต่ว่าเราลอง
ครับ อืม นะฮะ ครับ
ร่วมกันแล้วก็ถ้าเรามีเจตนาที่ดีนะคะ
อืม ครับ อืม
ครูก็คงจะเข้าใจเพราะการเป็นครูนะคะแล้วก็มาตั้งชมรมเนี่ย
ครับ
มันยากตรงที่เราไม่มีข้อต่อรอง
อืม อ๋อ
ใช่ไหมฮะเราไม่สามารถบังคับครูว่าต้องมาร่วมนะ
อืม
มาช่วยกันนะเราไม่มีข้อต่อรองค่ะ
ครับเพราะเป็นการสมัครใจ
ใช่ค่ะต้องสมัครใจ
แล้ว แล้วมาคือก็เสียเวลาที่จะอยู่กับครอบครัวพักผ่อนทำนู่นนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วมันเป็นวันหยุดใช่ไหมคะ
แล้วเรามารวมกันเนี่ยครับกิจกรรมที่มีทำอะไรบ้างครับพัฒนาด้านไหนยังไงกันบ้าง
ค่ะเราจะพัฒนานะคะที่จะใช้ในการจัดกิจกรรมให้กับเด็กใช่ไหมคะก็จะมีทั้ง
ครับ
บูรณาการในการสอนใช่ไหมคะกิจกรรมการสอน
อืม ครับ หมายถึงมาสอนแนะนำวิธีการ
หรือทักษะ ใช่ค่ะเราจะมาเสนอแนะเลยค่ะเช่นครูเนี่ยเขาบางทีเขาไม่ได้ชำนาญใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
บางคนเนี่ยมาจากสาขาอื่นเช่นสอนประถมอยู่แต่ถูกให้มาลงอนุบาลเขามีหลักเกณฑ์ว่าคุณต้องผ่านการอบรม
อ๋อ ครับ อ๋อ ครับ
ระดับปฐมวัยถ้าไม่จบอนุบาล
อืม ครับ
ทีนี้พอตรงนี้ก็เราก็จะเป็นฝ่ายช่วยเหลือ
ครับ
โดยที่ว่าพอลงมาเรารู้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงครูเราก็จะสอบถามเราจะมีหนังสือสอบถามไปนะฮะเป็นเขาเรียกจดหมายของชมรม
อืม ครับ อืม
แล้วก็จะให้ข้อมูลเรามาว่าขณะนี้ครูสอนไม่ได้เพราะครูต้องสอน6กิจกรรม
อืม ครับ ครับ
เราก็จะจัดกิจกรรมให้ทุกอย่างถ้าตรงไหนเร่งด่วนเราก็มาวิเคราะห์
อ๋อ หมายถึงว่าเราดูตามความต้องการของสมาชิกในชมรม
ใช่ค่ะต้องดูว่าความเร่งด่วนความจำเป็นใช่ไหมฮะที่ว่าถ้าตอนนี้เราจะต้องส่งสื่อผลิตสื่อ
มีการสอบถาม อื ม ครับ ครับ
นะเราก็จะ support ให้เราก็จะช่วยเหลือตรงนี้
อย่างเช่นวันนี้ อืม ครับ
ว่าให้ทุกคนมีสื่อเมื่อถึงไปโรงเรียนแล้วเราก็มีสื่อส่ง
อ๋อ แทนที่จะต้องไปซื้อเอง
ใช่ค่ะเราก็
สอนผลิตเลยใช่ไหมครับ
แล้วก็ถูกด้วยใช่ไหมฮะก็มีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยเป็นค่าอาหารนอกนั้นเราจัดให้หมดค่ะเป็นตัวชมรมช่วย
วิธีทำ แล้ว ครับผม จัดให้หมดหมายถึงว่าอุปกรณ์กระดาษสีรูปอะไรพวกนี้จัดให้หมด
ใช่ มีทุกอย่างเลยฮะใช่ค่ะ จัดให้หมดค่ะ
แล้วเนื้อหาล่ะครับจะมั่นใจได้ไงว่าจะเหมาะกับแต่ละโรงเรียนของครูแต่ละคน
เนื้อหานี่นะคะเราเสนอแนะแต่
ครับ
รูปแบบนะคะ
อืม
กับตัวสื่อเช่นวันนี้เรามี
ครับ
สอนการผลิตหนังสือใช่ไหมหนังสือซ่อนหาหรือหนังสือ pop-up เนี้ยเรานำเสนอรูปแบบแต่เนื้อหานั้นครูต้องไปพัฒนาไปปรับปรุงไปคิด
ครับ อืม ครับ ครับ อ๋อ ครูคิดเนื้อหามาเอง
สร้างสรรค์ใช่ค่ะเช่น
เราสอนโครงสอนวิธี
ค่ะใช่เราก็สอนแต่เราก็เสนอแนะให้ไปว่าใช้อะไรได้บ้างครูก็จะคิดว่าถ้าต้องการสอนเลข
นะ ครับ อืม ครับ
ใช่ไหมฮะเราก็สร้างตัวนี้สร้างตัวเลขถ้าต้องการสอนนิทานคือส่งเสริมการอ่าน
ครับ อืม ครับ ครับ
เราก็สร้างนิทาน
ครับ
ใช่ไหมฮะถ้าต้องการสอน ภาษาไทยใช่ไหมคะคำเราก็สร้างคำขึ้นมา
ครับ ครับ
ในรูปแบบนี้สามารถปรับปรุงได้หลายอย่าง
อื มครับ แล้วกิจกรรมแต่ละครั้งนี่ใครมาเป็นวิทยากรใครมาสอนเพื่อนครูด้วยกัน
วิทยากรนี่นะคะส่วนใหญ่เนี่ยคือการไปคือเรามีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างจะสูงอย่างเงี้ยไม่ได้เราก็
ครับ
จะใช้วิทยากรของเรากันเองก่อน
อืม
ถ้าหากว่านอกจากบางเรื่อง
ครับ
ที่มันยากหรือมันต้องการผู้เชี่ยวชาญพิเศษเนี่ย
อืม ครับ
เราก็จะไปหาวิทยากรพิเศษมาเสริมให้เช่นถ้าครูเขาต้องการปรับวุฒิใช่ไหมคะ
อ๋อ ครับ
อันนี้เราต้องไปเชิญวิทยากร
ต้องคนนอกแล้ว
นอกค่ะแต่ถ้าคนในเนี่ยอย่างเนี้ย
เออ ครับ
เราไม่มี
อืม
ต้องเสียค่าใช้จ่าย
ครับ
คือเราเป็นวิทยาทานเราก็โอเคลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็จะไม่ต้องเสีย
อืม ครับ ครูครับสมมุตินะฮะถ้าย้อนกลับไป6ปีที่แล้วชมรมนี้ไม่เกิดชมรมครูปฐมวัยกรุงเทพมหานครเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้น
ค่ะ
แสดงว่าก็จะไม่มีการพัฒนาทักษะที่ครูพูดมาทั้งหมดนี้
อ๋อค่ะใช่แต่จะเป็นการพัฒนาโดยหลวงต้องจัดซึ่งเราก็ต้องรอนานหน่อยหรือบางทีหลวงก็ไม่ทันได้ถามอะไรอย่างเงี้ยฮะเขา
อ๋อ อืม ว่าต้องการอยากได้อะไรกันแน่
ใช่อ่ะก็คือคนละทางกัน
คือจะไม่ตรงตามความต้องการของครู
ใช่ค่ะตรงนั้นคือถูกต้องค่ะเพราะว่าบางทีหลวงเนี่ยเขาก็จัดไปตามล็อกใช่ไหมฮะเขาก็ไปตามราชการว่า
อ๋อ ครับ อา
ต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เพราะฉะนั้นเวลามาเนี่ยมันก็ไม่ตรงกัน
ครับ อืม อ๋อ
ครูก็ไม่ได้อยากได้แบบนี้
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นไปได้
จึงถามแล้วครูอยากได้แบบไหนเผื่อผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องฟังอยู่จะได้จัดให้ตรงใจครูอยากได้แบบไหน
ใช่ค่ะ ครูเนี่ยจริงๆแล้วอยากสอน
ฮะ ครับ
ที่จริงครูเราเนี่ยนะคะมีความตั้งใจดีอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าเขาสมมติเขาไม่ถนัด
อืม
ถ้ามีครูตรงๆมาสอนตรงๆ
ครับ อืม
เขาก็เข้าใจง่ายถูกไหมฮะกับถ้าเอาด็อกเตอร์มาซึ่งมันสูงเกินไปแล้วก็พูดในระดับจะสอนปฐมวัย
ครับ ฮะ เออ อ๋อ ฮะ
ซึ่งมันไม่ต้องใช้ภาษาอังกฤษไม่ต้องใช้อะไรที่มันเลอเลิศแล้วต้องมาพูดสูงๆครูก็ต้องนั่งตาลอย
อื มๆๆๆครับ ฮะ
แล้วก็กลับบางเรียนก็ทำไม่ได้
แล้วใจลอยไหมครับ
<laughs> แล้วไปถึงเรียนก็เหมือนเดิมไงฮะคือทำไม่ได้
<laughs> อ๋อ งั้นต้องการการสอนการแนะที่ตรงประเด็นแล้วก็เอาไปใช้ได้เลยจริง
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วเพราะนั้นครูแกนนำนี่มีความสามารถค่อนข้างสูง
ๆอืมครับ
สาเหตุก็เพราะเขาได้รับการ สนับสนุนมาก่อนเพื่อนเนื่องจากว่าไปศึกษาดูงานนะคะ
ครับ อืม ครับ
มากทั่วประเทศไทย
แล้วจะรู้ใจเพื่อนครูด้วยกัน
ใช่เราก็รู้ว่าเนี่ยอยากได้อะไรแล้วสอนเราก็ตรงประเด็นเลยเราไม่ต้องพูด
ใช่ไหมครับ อา มองตารู้เลยไหมครับ
ใช่ ครูก็จะบอกอยากได้สื่อเงี้ยค่ะแล้วก็มีแต่ครูแต่ละคนของเรามีความสามารถต่างกันนะฮะเช่นดิฉันนี่เก่ง
ครับ เออ ครับผม
pop-up หนังสือ
ครับอืม
ก็จะมาสอนตรงนี้ค่ะบางคนก็เก่งเกมบางคนอะไรเราจะมีกันใช่ค่ะ
ฮะ อ๋อก็มาสอนวิธีที่เอาเกมไปใช้ในการเรียนการสอน
เรามาแลกเปลี่ยนกันค่ะ
แล้วจัดบ่อยแค่ไหนฮะที่มีกิจกรรมมาแลกเปลี่ยนกันแบบนี้
ส่วนมากนะคะจะภาคเรียนละ1 ครั้ง
ครับ
ค่ะเพราะว่าเรามีอย่างอื่นเยอะ
อืม
ราชการนะฮะก็จะมีอย่างอื่นเนี่ยเยอะ
ครับ อย่างอื่นอะไรฮะ
ก็คือมีการอบรมในส่วนอื่นใช่ไหมฮะบ้างซึ่งครูก็มีในกลุ่มอย่างเงี้ยถูกไปนู่นไปนี่อย่างเงี้ยฮะเราก็ได้ประมาณ 1 ครั้งเพราะถ้าเราเขามีอย่างอื่นเนี่ยครูเนี่ย
อ๋อครับ อืม อ๋อครับ ครับ
ถ้าเป็นระบบราชการเขาต้องไปแต่เขามาอย่างเราเนี่ยมาก็ได้ไม่มาก็ได้
ครับ อืม อืมครับสมัครใจ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ดูเวลาที่ครูเขามีช่อง
ครับ
ให้เราเราก็เปิดให้เลย
อย่างช่วงนี้คือ เพิ่งเปิดเทอม
มันยังเพิ่งเปิดใหม่ค่ะ
อายังไม่ยุ่งมาก
ครูก็ยังค่ะยัง
ใช่ไหมครับ
งบประมาณยังไม่ตกอะไรเงี้ย <laughs> ก็ยังมีเวลาพอให้เราได้จัดการ
<laughs> ครับ ครับ ครับงั้นถ้าผมจะบอกว่ากิจกรรมแบบนี้คือครูช่วยกันครูช่วยครูครูรู้ใจกันเองรู้ใจครู
แล้ว ใช่ค่ะ ค่ะเป็นกัลยาณมิตร
เป็นกัลยาณมิตรต่อกัน
ค่ะใช่ค่ะ
ครับงั้นขอดูตัวอย่างฝีมือครูที่ทำไป บ้างแล้วที่เสร็จไปแล้วจะมีอยู่ของเดิมก็จะมีใช่ไหมครับ
ที่ทำไปบ้างแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวมีตรงนี้ก็มีค่ะเดี๋ยว ของเนี่ยค่ะครูก็กำลังทำเนี่ยค่ะ
นี่เป็นผลงานตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
ค่ะที่ทำเราผลิตสื่อให้ครูผลิตในอดีตค่ะแล้วก็
อ๋อของเก่าแล้วนะครับ
ทำมาเรื่อยๆค่ะมันเป็นนั่นประจำ
ครับ อืมอย่างชิ้นนี้คืออะไรฮะคุณครูครับ
อันนี้เป็นใยแมงมุมค่ะค่ะ
อ๋อใยแมงมุม
ปริศนาใยแมงมุมค่ะแล้ว
ปริศนาใยแมงมุมอ๋อ
ค่ะ <laughs> แล้วข้างในเด็กก็จะ
ฮะ
ถ่ายนะคะ
อ๋อนี่จะมีคำถามอย่างเช่นฉายาของเราคือนกมีหูหนูมีปีกนอนกลางวันหากินกลางคืนชอบนอนห้อยหัวคืออะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วเด็กก็จะค่ะเด็กก็จะถ่ายถ้าไม่รู้อ้าวเฉลยเอ
เฉล่
ยปื๊ดเด็กก็จะเห็นใช่ไหมฮะ
ย อ่า แบทแมนอยู่ข้างในนะฮะหรือก็อันนี้คืออะไร
<laughs> ค่ะก็จะ ก็สอนได้
อ๋อค้างคาว
เป็นภาษาไทยก็ได้เป็นภาษาอังกฤษก็ได้แล้วแต่ก็จะปรับปรุงไปตาม
อืม ครับ อืม
ครูก็จะไปคิดสร้างสรรค์เห็นไหมคะเครื่องบิน
ทำไมถึงชอบเป็นแบบยกได้ยืดได้แบบนี้ฮะ
เด็กๆจะชอบของอะไรก็ได้ที่มันสามารถเคลื่อนไหวได้แล้วก็ไม่อยู่นิ่งๆนะเช่นปลาเห็นไหมคะก็ไม่ใช่ปลาเฉยๆใช่ไหมฮะก็ต้องเปิดได้แล้วก็จะมาก็ง่ายๆเด็กก็สามารถใช่ไหมคะเรียนรู้
อ๋อ ครับ ไหนฮะ ไม่ใช่ปลายเฉย อ๋อใช่ ตอเต่าอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ค่ะก็เป็นคำอะไรได้มั่ง
อ่าหุยงูนี่ยังนูนเลยฮะไก่
อันนี้ค่ะใช่อันนี้เป็นการเห็นไหมให้เด็กสัมผัสค่ะ
นูนหมดเลยนะฮะ ครับ
เด็กสามารถ
อ๋อ
สัมผัสได้และคือทุกอย่างถ้ารูปแล้วไม่เรียบใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราเกิดสร้างภาพแล้วก็แค่ระบายสีก็ธรรมดา
ครับ เออ จากเมล็ดแตงโม
ใช่ค่ะทุกอย่างค่ะแล้ว
กลายเป็นเกล็ดงู นะฮะ
เด็กก็จะรูปเล่น
ครับอืม
ก็จะ สนใจใช่ไหมว่าอันนี้ทำด้วยอะไรเอ่ยอะไรเงี้ยก็จะเป็นตัวอะไรเรียนรู้
ครับ ฮะ เสร็จแล้วต้องคอยบอกเด็กว่าแต่เจองูจริงอย่าไปลูบนะฮะ
ค่ะแต่น่ารัก
ฮะ แบบนี้นะฮะ
อันนี้เป็นหา pop-up ไงฮะแต่เป็นหีบพับ
โอ้โห
หีบเพลงค่ะพับได้และทุกอย่างนี่จะ
โอ้โหนี่
pop-up หมดจะสามารถที่จะเห็นไหมคะ
ครับ
จะ
ใช่
เด้งขึ้นมาได้
ฮะ พวกนี้ต้องใช้ทักษะในการทำไหมฮะที่จะทำให้ได้
ใช่ค่ะต้องหนึ่งเราวาดรูปเองเราต้องเป็น
อ๋อครับ
ครูแต่ครูอนุบาลเนี่ยเก่งอย่างนะคะเป็นนักวาดรูปและก็นักระบายสีแล้วสีที่ใช้นะคะอย่างพวกนี้ไหมคะเรียกมาจะเป็นสีผสมอาหารค่ะ
ครับ อืม ครับเป็นยังไงฮะ อ๋อเหรอครับ
ค่ะถ้าเด็กสัมผัสก็โอเคเลยค่ะไม่อันตราย
อ๋อจะไม่อันตราย
ค่ะเพราะว่าเด็กเขาจับอยู่แล้ว
อืมฮะรูปแบบแบบนี้เนี่ยนะฮะถ้าสมมุติว่าเป็นครูมาดูโดยไม่ได้มาฝึกก่อนไม่มีทักษะสามารถทำได้เองเลยไหมฮะ
ก็ไม่น่าจะทำได้นะเพราะว่าอันนี้
จะอยู่ที่ตรงไหนยังไงครับ
ค่ะต้องเพราะบางครั้งเนี่ย ครูเนี่ยก็มีความสามารถหลากหลายนะบางท่านก็เก่งมองก็ทำได้เลยแต่บางท่านก็ต้องช่วยให้ความช่วยเหลือค่ะ
ครับ อืม อ๋อก็มีเหมือนกัน ฮะ อืม
ให้ความช่วยเหลือเพราะว่า
อย่างเช่นอะไรแบบนี้นะฮะ
ค่ะใช่มันก็ต้องมีตัวอย่างมีแบบใช่ไหม
ครับ ครับเพราะรูปแบบของการ pop up ขึ้นมาที่มันจะกระโดดขึ้นมาก็หลากหลาย
มันต้องหลากหลาย หลากหลายเราไม่ได้ซ้ำเดิม
ใช่ไหมฮะ ใช่ครับ
เรามีหลากหลายเพราะฉะนั้นบางครั้งก็ต้องมีการแนะนำค่ะแนะนำเพราะฉะนั้นเลยรวมตัวกันอยู่อย่างนี้ไงเพราะว่า
อืม อ๋อ ครับ อือฮึ
แนะนำเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครูก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็เปลี่ยนกันไป
ครับ รู้สึกตอนนี้เพื่อนครูกำลังง่วนอยู่กับการผลิตสื่อที่ให้ทำเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูตามโต๊ะครับ
ค่ะได้ค่ะ
ว่าสื่อวันนี้เขาผลิตอะไรบ้าง
ค่ะ
รูปแบบจะไม่เหมือนแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเป็นรูปแบบค่ะจะเปลี่ยนไปนะคะ
จะต่างกัน
วันนี้นะคะ เราก็จะมีเกมมาให้อาจารย์ได้ทำกันนะคะ เพื่อไปฝึก ในเรื่องของสติปัญญาของนักเรียน เกมในวันนี้ก็มีชื่อว่าเกมหมุนทิศประชิดเหมือนนะคะ วิธีการทำ
อ่ะ คุณครูครับชื่อเหมือนหมุนทิศประชิดเหมือนเหรอครับครับสวัสดีนะครับ
คะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขออนุญาตเรียนรู้ไปด้วยสวัสดีคุณครูทุกท่านนะฮะ หมุนทิศประชิดเหมือน
ค่ะ
คุณครูชื่ออะไรนะครับ
คุณครูพัฒนรินทร์คำพุทธค่ะ
พัฒนารินทร์คำพูดจากโรงเรียน
ค่ะ โรงเรียนวัดคลองเตยค่ะ
หมุนทิศประชิดเหมือนนี่
ค่ะ
ยังไงครับ
ก็คล้ายๆเหมือนโดมิโนนะคะ
ครับ
ค่ะเราก็จะทำตารางขึ้นมานะคะเราก็จะตัดฟิวเจอร์บอร์ดนะคะขนาด30x
ฮะ
30นะคะ 2ชิ้นแล้วเราจะวัดขอบขึ้นมาข้างละ3เซนแล้วเราก็ติดขอบโดยที่
ครับ อืม
ข้างในเราเอาไว้ทำตัว เกมข้างในก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะเมื่อเราได้ตัวข้างในเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาตัด
อ๋อ
เป็นช่องทั้งหมดใน1แผ่นจะมี4ตัวใช่ไหมสมมุติว่าเราติด1
ครับ
1สมมติว่าอันนี้นะคะ เราติดตรงนี้2ตัวนี้ก็ต้องเป็น2ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วตัวนี้3ตรงนี้ก็ต้องเป็น3ใช่ไหมคะสมมติขยับมานะคะตัวนี้2ก็ต้องเป็น2หรือ
ฮะ ครับ อืม
ขยับมาเป็นคู่ๆส่วนตัวริมที่เหลือ เป็นตัวหลอก
อ๋อ
ตัวหลอกอะไรก็ได้เป็นตัวหลอกเด็กเมื่อเวลาได้แล้วเด็กจะมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
เด็กก็จะจับมันก็จะไม่เหมือนสักทีนึงใช่ไหมคะจะไม่เหมือนสักทีนึงเนี่ย1ก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นเด็กจะต้องหานะคะใช่ไหมคะ
อืม อืม อืมทำไมผมเห็นบางอันด้านหน้าตัวเลขด้านหลังเป็น
เป็นการประหยัดค่ะคือแผ่นหนึ่งทำได้2เกม
อ๋อ ครับ
ถ้าฝั่งนี้เราเรียนเรื่องเลขไปแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นเรื่องรูปภาพ
ตัวเลขครับ รูปภาพของสัตว์อะไรต่างๆ
ค่ะค่ะ
ผึ้งอยู่กับผึ้งอะไรเงี้ยเหรอครับ
ค่ะแต่อาจจะเป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยง
อ๋อฮะ
ผลไม้ผัก
ครับ อื
ตัวภาษาอังกฤษ
ม
แล้วแต่คุณครูจะสอนนะคะว่าวันนี้สัปดาห์นี้จะสอนเรื่องอะไรถ้า
ครับ อืม
สอนเรื่องสัตว์เลี้ยงเราก็จะติดเรื่องสัตว์เลี้ยงไปนะคะหมาหมูแมวไก่อะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ เออ ครับ อุปกรณ์ที่เห็นนี่คือเราเตรียมไว้ให้หรือว่าคุณครูเตรียมมากันเองครับ
อันนี้เรามาในนามของชมรมเราเตรียมให้แต่ว่าพวกนี้เขาจะเป็นสมาชิกคุณครูพวกนี้จะเป็นสมาชิกทั้งหมดเขาก็จะเสียค่าในการอุปกรณ์ครั้งนี้100
ครับ อ๋อเหรอฮะ ครับ อืม
บาท
100 บาทเป็นค่าอะไรมั้งครับ
ค่ะ ค่าอุปกรณ์นะคะเกมวันนี้3ชิ้นค่าอาหารว่าง 2 มื้อ
ครับ โอ้ โอ้ด้วยเหรอฮะ ทั้งหมดเนี่ยอุปกรณ์ด้วยอาหารกลางวันมื้อหนึ่งอาหารว่าง2 มื้อ100 เดียวเหรอฮะ
ค่ะ100 เดียวค่ะ
คนนอกเข้ามาด้วยได้ไหมฮะวันไหน
เรารับแต่สมาชิกค่ะ
<laughs> วันไหนแบบอุ้ยไม่มีข้าวกินแล้วมากินขนมด้วยอะไรไม่ได้นะฮะโถเศร้าเลย
ไม่ได้ค่ะเรามีค่ะ
<laughs> มีโครงการแบบนี้ดีไหมครับคุณครูคิดว่าไง
ค่ะ
ดีใช่ไหมฮะดีดีดียังไงบ้างดีมากๆยังไงบ้างครับ
ดีมากๆก็ได้กลับนำไปใช้กับเด็กของเราไงคะ
อ๋อ
เหมือนได้พัฒนาอยู่เรื่อยๆค่ะ
ครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเชิญคุณครูพัฒนารินทร์อาจจะสอนแนะอะไรต่อเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปลองคุยกับโต๊ะอื่น
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครูครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคุณครูนะครับ นี่กำลังทำอะไรฮะ
อ๋อ กำลังทำเกมซ่อนหาค่ะ
เกมซ่อนหา
ค่ะ
เกมซ่อนหานี่ทำไงฮะคุณครูครับ
เป็นหนังสือนะคะนี่เขานี่ผลิตแล้วนี่อันนี้ก็คือ
อ่า
เป็นหนังสือชนิดหนึ่งใช่ไหมฮะที่เวลาจะเล่าเป็นนิทานก็ได้
ครับ อืม ครับ
เป็นเกมซ่อนหาก็ได้หรือจะเป็นการสอนภาษาอังกฤษก็ได้
อืม ครับ
ภาษาไทยก็ได้อันนี้เราให้นำไป
ฮะ โดย
เปลี่ยนแปลงค่ะไปสังเคราะห์ใช้ได้
ครับ โดยมีช่องลับเหรอฮะช่องลับนี่เปิดออกมา
ค่ะมีช่องแอบเพื่อให้เด็กๆชอบที่อยากจะค้นหาไงฮะเราก็
อ๋อ อ๋อเพราะถ้าเกิดปิดนี่ก็จะไม่รู้เลยว่า
เด็กก็ไม่รู้ก็เหมือนปกติใช่ไหมฮะเด็กก็
ช่องไหนเปิดอยู่ เรียบนะฮะ
เอ๊ะอะไรเอ่ยมีอะไรน่าซ่อนอยู่ในนี้ได้ใช่ไหมเด็กก็จะสามารถ
อาครับ แล้วไงฮะพอเปิดมาปุ๊บ
คือตอนเราก็จะเล่า
ฮะ
ไปก่อนแล้วก็ให้เด็กคิดเด็กต้องคิดแล้วก็
ครับ อืม
ถ่าย
แล้วนี่คุณครูกำลังจะสร้างเรื่องอะไรให้เด็กเรียนจากสื่อแบบนี้ฮะเรื่อง
คุณครูจะสร้างเรื่องสัตว์เลี้ยงค่ะ
สัตว์เลี้ยงนะครับ
ค่ะสัตว์เลี้ยงที่บ้านเนี่ยอย่างที่บ้านเด็กเราก็มีสัตว์อะไรอยู่บ้าง
อ๋อหมาแมวไก่ปลาอะไรแบบนี้เหรอฮะ
ค่ะ ค่ะ
ของคุณครูครับเห็นระบายใหญ่เลยฮะนี่ทำอะไรอยู่ฮะ
อ๋อ สัตว์น้ำค่ะ
สัตว์น้ำ
พาเด็กไปเที่ยวสัตว์ ไปเที่ยวทะเลชายทะเลใช่ไหมคะแล้วก็ให้เด็กเรียนรู้สัตว์น้ำ
อ๋อ ครับ อ่า ครับ
ว่าในทะเลเนี่ยมีสัตว์อะไรเป็น
อืม ครับ
ใช้ สัตว์น้ำจืดน้ำเค็มนะคะเราจะเรียนเรื่องหน่วยสัตว์นะคะ
อ๋อ ได้เยอะเลยนะครับ
ค่ะแล้วก็ในทะเลเนี่ย
อืม
เราควรอนุรักษ์ธรรมชาติด้วยไม่ทิ้งขยะ
ครับ อื มอ๋อฮะ
ไม่ทิ้งขวดพลาสติกหรือเศษอาหาร
ครับไม่ใช่เปิดมามีขยะในน้ำไม่ได้เปิดมาต้องเป็นสัตว์น้ำที่ว่ายอยู่
ที่ ใช่ไม่ได้ ใช่ อนุรักษ์ธรรมชาติด้วย
อ๋อดีฮะ
แล้วเด็กๆเขาก็จะชอบแล้วก็
ครับ
ก่อนสอนเนี่ยเราจะนำด้วยบทเพลงก่อน
อ๋อโอ้นี่
พาเด็กไปเที่ยว
นอกจากจะทำสื่อนี่ครูคิดวิธีสอนเป็นลำดับขั้นไปเลยนะโอ้โห
ทะเลแล้ว ใช่ค่ะ เด็กจะสนุกค่ะเวลาสอนเนี่ยเขาจะมีความสุข
ยอดเยี่ยมเลย อ่า
เขาจะร้องเพลงไปด้วยเห็นปลาเห็นอะไร
แล้วฮะ แล้วงี้เดี๋ยวครูต้องไปเรียนร้องเพลงต่อด้วยสิครับ
อ๋อไม่ต้องค่ะมันจะเป็นไปเอง
อ่า เป็นอยู่แล้ว <laughs> งั้นเราลองไปเยี่ยมโต๊ะอื่นต่อครับ รบกวนแค่นี้นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณครูครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ค่ะ ตอนนี้กำลังสอนเกมชื่อว่าเกมบ้านฉันอยู่ไหน
บ้านฉันอยู่ไหน
ค่ะ บ้านฉันอยู่ไหน
อยู่วังทองหลางครับบ้านฉันอยู่ไหน
<laughs> อยู่วังทองหลางใช่ไหมคะ
<laughs> แล้วนี่คือยังไงครับเล่นไงครับเกมนี้
คือ วิธีทำก่อนไหมคะว่า
ครับ
วิธีทำเนี่ยตอนแรกเราจะต้องตัดฟิวเจอร์บอร์ดก่อนนะคะขนาดประมาณอันนี้แล้วแต่ขนาดยังไงกันแต่วันนี้เราทำขนาดประมาณ
ครับ
30 เซนติเมตรคูณ
ครับ
30 เซนติเมตรส่วนข้างในเนี่ยเราก็จะตีเป็นช่อง
อื ม ครับ
เป็นช่องช่องช่องละประมาณ 4 เซนติเมตรอะค่ะ
อืม
ค่ะทั้งหมด มันจะเป็น6ช่องนะคะทั้งแนวตั้งและแนวนอน
ครับ อย่างนี้นะฮะ
รวมหมดแล้วเนี่ยจะเป็นทั้งหมด 36 ช่องค่ะ
ครับแล้วก็แปะลงไปอย่างนี้เหรอฮะ
ค่ะเราก็แปะให้อยู่กะให้ประมาณกึ่งกลางของช่อง
ครับ ก็จะเป็นสัตว์ชนิดต่าง
ค่ะมีหลายรูปนะคะ
ๆฮะ
นอกจากเป็นสัตว์แล้วจะเป็นผักผลไม้เป็นสัตว์นะคะหรือว่าจะเป็นตัว
อ๋ออย่างนี้
ABC นะคะหรือว่าจะเป็นตัวเลขก็ได้
อ๋อ ได้หมดเลย
ได้หมดเลย
แล้วพอแปะอย่างนี้เสร็จคราวนี้
แปะอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยวิธีทำอันนี้ขั้นที่1ใช่ไหมคะพอขั้นที่2เนี่ยเราจะมีแผ่นใส
ครับ อืม ครับ
คือแผ่นใสเนี่ยวางลงไป
ครับ
นะคะพอวางลงไปแล้วเนี่ย เราก็จะต้องยึดไว้นิดหนึ่งยึดตรึงไว้นิดหนึ่ง
ฮะ ครับ
เพื่อที่เราจะเอารูปภาพเนี่ย มาติดแปะตาม
แปะตามเหรอฮะ อ่า
เพื่อ
ครับ
ค่ะแปะตามเสร็จแล้วเราก็จะได้รูปนี้ค่ะพอเราแปะเสร็จแล้วเราจะตัดออกมาเป็นชิ้นๆแบบนี้
อืม ฮะ แปะตามไป อ๋อถ้าให้ผมทายต่อคือว่าพยายาม ให้สัตว์ในแต่ละช่องเนี่ยหาว่าตรงไหนที่พอดีระวางอยู่ด้วยกันได้
ค่ะ ค่ะบ้านเขาอยู่ไหนหาบ้าน
บ้านเขาอยู่ไหนอ๋ออย่างนี้เองเอ๊ะแล้วเกมอย่างนี้เด็กได้เรียนรู้อะไรครับครู
เขาอยู่ไหนเนี่ยค่ะชื่อเกมบ้านอยู่ไหน
เด็กได้รู้การสังเกต
ครับ
ได้ฝึกทักษะการ
การสังเกต
ทักษะการ
สังเกต
ครับ
สังเกตสายตา แล้วก็กล้ามเนื้อมือ
อืม กล้ามเนื้อมือด้วยสังเกตสายตากล้ามเนื้อมือ
ได้รู้ชื่อด้วยชื่อของภาพแต่ละชนิดว่าเอ๊ะมันชื่ออะไรนะ
รู้ชื่อ อ๋อ เป็นตัวอะไรสัตว์ที่ชื่ออะไรแบบนี้นะฮะ
เป็นเลข 1เลข2เป็น A B C
อ๋อแล้วเรานั่งทำเองที่บ้านอะไรแบบนี้ได้ไหมฮะเพราะดูจะทำไม่ยาก
ก็ทำได้นะคะ แต่ว่าที่เรามาตรงนี้คือเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ของคุณครูแต่ละท่านจะมีความรู้
ครับ ครับ
ในเรื่องการทำสื่อต่างๆค่ะ
อย่างวันนี้เป็นวันเสาร์เป็นวันหยุด
ค่ะ
หรือบางทีอาจจะเจอกันในวันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันหยุด
ค่ะ
เป็นวันที่ครูน่าจะได้พักผ่อนหรือครูน่าจะทำงานอย่างอื่นที่เป็นภาระของครูเองแต่กลับต้องมา
ค่ะ
ทำสื่อร่วมกันมา
เออ ตรงนี้
ทำโครงการอะไร
ยินดีเลยค่ะเพราะว่า มันจะได้ สื่อ ที่หลากหลายที่แปลกเพราะว่าอย่างทำวันนี้เรามาทำสื่อแค่เนี้ย
ครับ
แต่สิ่งที่ชมรมให้เราเนี่ยก็คือมีมาโชว์อีกมากมายซึ่งเราสามารถเก็บแล้วไปทำเองได้
อืม อ๋อ อ่
เนี่ย
ได้ประโยชน์เยอะ
ใช่
ซึ่งประโยชน์เหล่านี้ก็ตกอยู่กับเด็กที่เรา
ใช่ใช่เพราะว่าตรงนี้พอถ้าเราไปทำแล้วเราไปใช้กับเด็กจริงๆเนี่ย ก็คือเด็กเขาก็จะได้ ในส่วนตรงนี้เพราะว่าประถมเนี่ยประถมวัยเนี่ยอนุบาลพูดง่ายๆอนุบาลเนี่ยเราไม่ได้ไปสอนอ่านสอนเขียนอะไรเยอะแยะเราเต็มความพร้อมไงเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะช่วยเขาได้ก็คือเรื่องพวกเกมการศึกษาพวกกิจกรรมเคลื่อนไหวกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ เห็นครูแต่ละท่านเขามีวิธีการนำไปใช้ที่อาจจะหลากหลายและเพิ่มเติมด้วยนะฮะจากที่เราได้สอนเขา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเขาก็ได้แสดงความคิดเห็นที่มีในพื้นเดิมของเขาออกมาด้วยนะคะกับความรู้ใหม่
ครับ ครับ ครับผม ครูได้คิดต่อไหมฮะว่าชมรมที่เราเคยก่อตั้งเมื่อ6ปีที่แล้วมาณปัจจุบันมีสมาชิกเป็นพันคนแล้วอนาคตจะได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนี่ยไปในทิศทางไหนยังไงบ้างครับ
เรามีเครือข่ายนะคะซึ่งเป็นครูตัวแทนของแต่ละเขต
ครับ ครับ
ซึ่งประชาสัมพันธ์ต่อไปได้นะคะเพราะฉะนั้นชมรมก็คงอยู่ได้
อืม ครับ
นะคะแล้วก็ผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนนะคะผู้ใหญ่ระดับสูงนะก็เห็นด้วยกับการที่ครูช่วยกันเองนะคะเพราะว่า
อืม ครับ ครับ
หลวงก็คงจะดูแลไม่ทั่วถึงแต่พวกเรานั้นที่มีระดับการสอนเดียวกัน
อืมครับ ครับ
มีความคิดที่แตกต่างกันแต่มีใจตรงกัน
ครับ อืมอันนี้สำคัญนะครับ
นะที่ ใช่เรารักสถาบันเรารักอาชีพใช่ไหมเราก็อยากพัฒนาตนเอง
ครับ อืม ครับ
ก็เป็นประโยชน์ที่สูงสุดของอาชีพเรา
อืม ครับเห็นครูแต่ละท่านที่มาอาจจะต้องเสียสละเวลาเสียสละเงินด้วยที่มาช่วยกันเพื่อให้เกิดเครือข่ายแบบนี้แต่ก็มีความสุข
ค่ะ
ความสุขของการได้มาเจอกันแล้วเป็นเครือข่ายแบบนี้นี่คือยังไงครับ
ใช่ค่ะ คือเราพบกันแบบด้วยใจตั้งใจ
ครับ
ด้วยความมีใจจะมาไม่ได้มีใครบังคับเราไม่มีการแบบมีแบ่งชั้นวรรณะมีแบ่งอะไรเราเป็นพี่น้องกันตรงนี้ทำให้เขาเกิดความสุข
อืม อืมครับ ครับ
ความเป็นกันเองอะไรเงี้ยฮะแล้วเขาติดขัดอะไรเราตอบได้
อืม อาอันนี้สำคัญ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตรงกับความต้องการเขาจริงๆใช่ไหมครับ
แล้ว ช่วยได้ ค่ะใช่เพราะเราไม่ยุ่งเกี่ยวเรื่องอื่นยกเว้นหน้าที่การงาน
ครับ อืม ครับ
มันก็เลยไม่มีปัญหาค่ะ
ครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการมีเครือข่ายครับที่ทำให้เพื่อนครูนั้นได้พัฒนาตัวเองแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันครับถ้าคุณครูท่านไหนมีเครือข่ายที่ไม่ว่าจะจากเพื่อนครูด้วยกันเองหรือว่าคุณครูกับบุคลากรทางการศึกษาองค์กรอื่นๆก็ขอเชิญนะครับบอก Teachers Network มาได้เลยครับเราจะนำเสนอวันนี้ขอบคุณคุณครูมากนะครับแล้วก็ต้องจริงๆก็ขอบคุณทั้งอาสาสมัครและเพื่อนครูทุกคนที่มาในวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วถ้าอยากชมรายการครับย้อนหลังตอนนี้หรือตอนอื่นๆก็ได้ครับดาวน์โหลดทางเว็บไซต์ www.thaiteachers.tv ครับหรือชมผ่านรายการ Teachers Network ทางสถานีโทรทัศน์ครูครับดาวเทียมไทยคม 5 ช่อง 36 KU Band ได้เลยครับวันนี้เวลาของ Teachers Network หมดแล้วนะครับลาไปตรงนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดี